เอาฝรั่งย่านกุ้งเต้นสัว อ่ะเขย่า
เขย่า
กุ้งเต้น สั่นเลยเขย่ามันสิมี
นี่ไงเครื่องปรุงมันอยู่ตรงนี้
spice อยู่ข้างล่าง เออไม้มันยังเต้น
ผ้าลูก
เอาจะเป็นเมืองลูกหมูฝรั่งมันเมืองเขาบ่เคยเห็นเลย
เขย่า
เขย่าอีกลูกเขย่าเขย่าให้มันคลุกให้มันเข้ากันเออให้มันอย่างเงี้ย
เขย่า Shake shake
โอเค ได้ไหมยังเอาเทที่เนี้ยมันจะไม่เต้นตื้อๆ
เต้น
มันจะเต้นไปไกลไหม บ่กล้าเปิด เปิดเลยเปิดใส่ใส่เลย ไม่เป็นไรมันไม่กัด
ไม่แล้ว
ว้าว อ้าปากโตแม่เนี่ย
เฮ้ยอย่า
แซ่บ